สวัสดีคุณผู้ฟังเรื่องเล่าหลอนๆค่ะ ค่ำคืนนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคย เรื่องราวที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้มีชื่อเรื่องว่า บ้านตรงข้าม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อครอบครัวของเรา ย้ายไปอยู่ที่บ้านหลังใหม่ ตอนนั้นเราอายุสักประมาณ 15-16 ปีค่ะ และเนื่องจากว่าพ่อของเราต้องย้ายไปทำงานที่ต่างจังหวัด เรากับแม่ เลยต้องย้ายตามพ่อไปด้วยค่ะ ครอบครัวเราเลยจำเป็นต้องหาบ้านหลังหนึ่งเพื่อใช้เป็นที่พักอาศัย ในตอนแรกพ่อก็กะว่า จะเช่าอยู่เป็นรายเดือน แต่เนื่องจากพ่อดูงานแล้วพ่อคิดว่าจะต้องอยู่เป็นประจำที่นี่อีกหลายปี พ่อเลยตัดสินใจว่าจะหาซื้อบ้านสักหลังหนึ่งที่ราคาถูกๆ จนคุณพ่อได้ไปเจอเข้ากับบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งประกาศขายอยู่ใน Facebook พ่อก็เลยติดต่อเพื่อที่จะเข้าไปสอบถามและขอไปดูบ้านหลังนั้น จนได้ติดต่อกับทางเจ้าของบ้านเขาเรียบร้อยค่ะ และถึงวันนัดหมายก็เข้าไปดูบ้านหลังนั้นเลย ทั้งเราและแม่ก็ไปด้วย เพราะพ่อ อยากจะให้เราทุกๆคนไปดูด้วยกัน ถ้าหากว่าชอบเหมือนกันก็ได้ตกลง แต่ถ้าไม่ชอบยังไง ก็จะได้หาบ้านหลังใหม่ เส้นทางที่จะเข้าไปที่บ้านหลังนั้น คือจะต้องเข้าซอยไปลึกหน่อยค่ะ มันอยู่ใจกลางเมืองนั่นแหละค่ะ พ่อเราก็ขับรถไปตามเส้นทางที่เจ้าของบ้านเขาอธิบายมา ในหมู่บ้านนี้เราก็ไม่เคยเข้ามาเลยนะคะ วันแรกที่เข้าไปนั้นก็ค่อนข้างที่จะสับสน และงงกับเส้นทางมาก เพราะเหมือนว่า พอเข้าซอยเล็กๆไปแล้ว มันจะมีอีกหลายแยกเลยค่ะกว่าจะถึงบ้าน จนในที่สุดก็พากันมาถึงบ้านหลังนั้นจนได้ มันอยู่ท้ายสุดเลยนะคะ และซอยตรงนั้นก็เป็นซอยตันด้วย วันที่เราไปถึง ก็เวลาสักประมาณเย็นๆแล้ว เนื่องจากวันนั้น หลังจากที่พ่อเลิกงานก็พาเรากับแม่ไปดูเลย ไปถึงเราก็สังเกตบ้านที่อยู่ข้างๆนะคะ มันดูเงียบๆเหมือนไม่ค่อยมีคนอยู่ แต่ทางเจ้าของบ้านเขาก็บอกว่า บ้านข้างๆนี้มีคนอยู่ทุกหลังเลย แต่ที่นี่ เขาจะไม่ค่อยสุงสิงกับใคร จะชอบอยู่เป็นการส่วนตัวมากกว่า จนกระทั่ง เมื่อเราเข้าไปดูภายในบ้านหลังนั้น เราก็รู้สึกโอเคค่ะ มีห้องเป็นสัดส่วนดี พ่อกับแม่ก็เลยถูกใจเหมือนกัน สุดท้ายเลยตกลงที่จะซื้อบ้านหลังนั้นค่ะ วันแรกที่เข้าไปอยู่นั้นทุกอย่างก็ดูปกติดีค่ะ จนมาถึงเหตุการณ์หนึ่ง เนื่องจากในวันนั้นเป็นวันหยุด แต่ว่าพ่อจะต้องออกไปทำงานที่ต่างจังหวัด และก็ได้ชวนแม่ไปเป็นเพื่อนด้วย เราก็เลยจำเป็นต้องอยู่เฝ้าบ้านคนเดียว ในตอนแรกนั้นพ่อกับแม่ก็กะว่าจะพาเราไปด้วย แต่เราบอกว่าเราขี้เกียจไป เพราะว่าพ่อแม่ไปทำงาน เราก็คิดว่ามันไม่สนุกหรอกค่ะ อยู่ที่บ้านจะโอเคกว่า เลยตกลงว่าจะอยู่บ้านคนเดียว เราก็บอกกับพ่อแม่ไปว่าเราอยู่ได้ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ จนกระทั่งพ่อกับแม่ ก็พากันออกไปทำงานตามปกติค่ะ วันนั้นเราก็อยู่ที่บ้านคนเดียว เรานั่งดูทีวีอยู่ในบ้าน จนผ่านไปสักพักหนึ่ง จู่ๆ ก็มีเสียงกดออดดังที่หน้าบ้านของเรา ตอนนั้นเราก็แปลกใจค่ะ ว่าใครมาหาเรา เพราะว่าคนแถวนี้เราไม่ได้รู้จักใครเลย เราก็เลยลุกขึ้นออกไปดูที่หน้าบ้าน ปรากฏว่า เห็นว่าเป็นป้าคนหนึ่ง ซึ่งแกก็มีอายุมากแล้ว แกยืนกดออดอยู่ที่หน้าประตูบ้านของเรา เราก็เลยทักทายแกว่า ป้ามีอะไรหรือเปล่าคะ ป้าแกก็เลยบอกว่า เปล่าหรอกจ้า แม่หนูเพิ่งมาอยู่ที่บ้านหลังนี้หรอ ป้าไม่เคยเห็นเลยนะ ป้าแกก็เลยแนะนำตัวว่า ป้าอยู่ตรงข้ามบ้านลูกนี่แหละ ป้าอยู่คนเดียว อยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้วนะ ลูกๆหลานๆป้าก็ไปทำงานที่อื่นกันหมด และแถมป้าแกก็ยังชวนเราอีกว่า ว่างๆก็ไปคุยเล่นที่บ้านป้าได้เลยนะ ป้าอยู่คนเดียวก็เหงาเหมือนกัน แต่ด้วยความที่เราก็ยังไม่สนิทกับป้าแกนะคะ เราก็เลยตอบป้าแกไปว่า ขอบคุณมากค่ะป้า หนูว่างๆหนูค่อยไปคุยด้วยนะคะป้า หลังจากนั้นป้าแกก็เดินกลับเข้าไปในบ้านค่ะ เราก็เลยคิดว่า ป้าแกน่าจะเหงาจริงๆแหละไม่มีใครคุยด้วย จากนั้นเราก็เดินกลับเข้ามาในบ้านนั่งดูทีวีต่อค่ะ จนสักประมาณตกเย็นแล้วแม่ก็เลยโทรมาหาเราบอกว่า แม่อาจจะกลับดึกหน่อย แม่ยังเคลียร์งานกับพ่อยังไม่เสร็จเลย คือถ้าเราง่วงก็ให้เข้านอนก่อนได้เลย เราก็โอเคค่ะ จนเวลาสักประมาณสักทุ่มสองทุ่มแล้วค่ะ เราก็เดินออกไปที่หน้าบ้านกะว่าจะออกไปล็อกประตูรั้วหน้าบ้านค่ะ ทีนี้ เราก็สังเกตมองไปที่บ้านตรงข้ามที่เป็นบ้านของป้าแกนั่นแหละที่มาคุยกับเราเมื่อตอนกลางวัน แต่เราก็แปลกใจค่ะว่าทำไมที่บ้านของคุณป้าไม่เปิดไฟเลยสักดวงหนึ่ง แล้วแกอยู่ได้ยังไง เราก็นึกสงสัยในใจคนเดียวค่ะแต่ไม่ได้พูดอะไรออกมานะคะ จนกระทั่งพอตกดึก เราก็ง่วงนอนเลยขึ้นไปบนบ้าน ตอนนั้นพ่อกับแม่ก็ยังไม่กลับมา แต่พ่อกับแม่นั้นจะมีกุญแจสำรอง โดยที่เราไม่ต้องลุกขึ้นไปเปิดประตูให้ ถ้าพ่อแม่กลับมาแล้วแกก็จะเปิดประตูเอาเองค่ะ จนกระทั่งไม่รู้ว่ากี่โมงกี่ยามไปแล้วค่ะทีนี้ เราก็ฝันค่ะ เราฝันถึงป้าคนที่มาคุยด้วยกับเราเมื่อตอนกลางวันนั่นแหละ เราฝันเห็นว่า ป้าแกมาเรียกชื่อเราอยู่ที่หน้าบ้าน ตอนนั้นเราก็แปลกใจนะคะ ว่าเรายังไม่ได้บอกชื่อป้าแกไปเลย แต่แกรู้จักชื่อเราได้ยังไงนะ แกเรียกชื่อเรา เราเดินออกมาที่หน้าบ้านก็เห็นว่าป้าแกยืนอยู่ที่หน้าบ้าน และก็เรียกเราให้ตามแกไป เราก็เดินออกมา และก็เดินตามป้าแกไปที่บ้านของแกแหละ เราก็เดินเข้าไปในบ้านหลังนั้น เราเห็นว่าภายในบ้าน ข้าวของทุกอย่าง ถูกจัดวางเอาไว้อย่างเรียบร้อยเอามากๆทีนี้ เราเห็นว่าป้าแกเดินขึ้นไปบนบ้านค่ะ เราก็เดินตามไป เผื่อว่าแกอยากจะให้เราช่วยเหลืออะไร จนแกก็เดินเข้าไปในห้องห้องหนึ่งซึ่งอยู่ข้างบน เราก็เดินตามหลังไปค่ะ แต่พอเราก้าวเท้าเข้าไปในห้องนั้น ปรากฏว่า เราไปเห็นว่าคุณป้าแกนอนสลบอยู่ในห้องห้องนั้น ในฝันนั้นเราตกใจมากเลยนะคิดว่าป้าแกเป็นอะไรหรือเปล่า เราก็เลยรีบเข้าไปเขย่าตัวป้าแก แต่พอเราไปจับตัวป้าแกแล้วคือตัวแกเย็นเฉียบเลยนะคะ ตอนนั้นเราตกใจมาก คือป้าแกเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ทีนี้จู่ๆเราก็สะดุ้งตื่นตกใจขึ้นมาซะก่อนค่ะ และมันก็เป็นเวลาเช้าพอดีเลย เราตื่นขึ้นมาตอนนั้น ก็ยังคงนึกสิ่งที่เราฝัน เหมือนเป็นลางไม่ดีหรือเปล่า เราก็เลยเป็นห่วงป้าแกอยู่เหมือนกันค่ะ เราเลยลุกขึ้นและเดินออกมาจากห้อง ตอนนั้นเราก็ไปเจอพ่อกับแม่ที่กำลังนั่งทานข้าวอยู่ในห้องครัว พ่อแม่ก็เลยถามว่าลูกจะไปไหน เราก็เลยเล่าเรื่องของป้าที่อยู่บ้านตรงข้ามของเรานี่แหละ ให้พ่อกับแม่ฟัง เราก็เลยบอกว่าเราฝันไม่ดีเลย คิดว่าป้าแกน่าจะเป็นอะไรหรือเปล่า เราก็เลยชวนพ่อกับแม่ไปดูดีกว่า ด้วยความที่เป็นห่วง และแถมป้าแกอยู่คนเดียวด้วย พ่อกับแม่พอได้ฟังสิ่งที่เราพูดแล้ว แกก็เป็นห่วงเหมือนกันค่ะ คือครอบครัวของเราก็เพิ่งมาอยู่ที่นี่ ยังไม่รู้จักใครเลย ถ้าหากมีอะไรช่วยเหลือได้ ก็จะไปช่วยค่ะ เราพ่อกับแม่ก็เดินตรงไปที่บ้านตรงข้าม ไปถึงก็ยืนร้องเรียกอยู่ที่หน้าประตูรั้ว แต่ปรากฏว่า เราร้องเรียกหาป้าแกอยู่นานสองนาน แต่ไม่มีใครเปิดประตูให้เลย เราก็เลยสงสัยว่า ป้าแกจะเป็นอะไรหรือเปล่า แต่พอดีว่าจังหวะนั้น ทางเจ้าของบ้านคนเดิม ที่ครอบครัวของเราซื้อต่อมานั่นแหละค่ะ แกขับรถผ่านมาพอดีเลยค่ะ เราก็เลยไปเรียกหาทางเจ้าของบ้าน และก็อธิบายแกไปว่า เรื่องมันเป็นมายังไง เราก็เลยบอกว่าจะขอเข้าไปที่บ้านหลังนี้ไปดูป้าแกหน่อยได้ไหม พอเราพูดมาถึงตรงนี้ ทางเจ้าของบ้านแกก็ทำหน้าแบบเหมือนตกใจ และแกก็เลยบอกว่าใจเย็นๆก่อนนะ เดี๋ยวไปคุยกันในบ้านดีกว่า เราพ่อแม่ก็เดินกลับมาที่บ้าน พร้อมกับเจ้าของบ้านนั่นแหละค่ะ แกก็เลยบอกว่าฟังดีๆนะ เหตุการณ์ที่เราเล่ามาทั้งหมดนี้ มันเคยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆ แต่ณตอนนี้ที่บ้านหลังนั้นไม่มีใครอยู่เลย และป้าคนที่อยู่บ้านหลังนั้นก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว พอเราได้ฟังมาถึงตรงนี้เราก็ตกใจมากเลยค่ะ ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง ทีนี้ทางเจ้าของบ้านเขาก็เลยเล่าต่อค่ะ ว่าจริงๆแล้วบ้านหลังนั้นก็มีป้าแกนั่นแหละอยู่คนเดียว ลูกหลานของแกนั้นก็ออกไปทำงานที่ต่างจังหวัดกันหมด และเหตุการณ์ในวันนั้น คือป้าแกจะมีโรคประจำตัวของแกอยู่แล้ว วันนั้นแกก็กะว่าจะขึ้นไปพักผ่อนบนห้อง แต่ปรากฏว่าแกเป็นลมหมดสติไปเสียก่อน และไม่มีใครไปเจอแกเลยค่ะ จนกระทั่งเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างๆก็เกิดความสงสัย ว่าทำไมไม่เห็นป้าแกออกมาอยู่หน้าบ้านหลายวันแล้ว ก็เลยโทรแจ้งให้หน่วยงานเข้าไปดูค่ะ และพอเข้าไปในบ้านหลังนั้นปรากฏว่า ไปเจอศพของคุณป้าที่นอนหมดสติอยู่บนห้อง สภาพตอนนั้นคือมีกลิ่นเหม็นเน่าลอยออกมาแล้ว น่าจะเสียชีวิตมาหลายวันแล้ว และหลังจากที่ป้าแกเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ลูกหลานของแกก็ไปรับศพของคุณป้ากลับไปทำพิธีที่บ้านเกิด และบ้านหลังนั้นก็เลยถูกปล่อยทิ้งว่างเอาไว้ โดยไม่มีคนอยู่เลยค่ะ จนมาถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครมาอยู่ต่อเลย แต่มักจะมีเพื่อนบ้าน หรือว่าคนที่มาอยู่ใหม่ มักจะเห็นวิญญาณของคุณป้า ยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนั้น จนบางคนก็คิดว่าบ้านหลังนั้นมีคนอยู่จริงๆ แต่จริงๆแล้วไม่มีคนอยู่เลยค่ะ และป้าแกก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว หลังจากที่เรารู้เรื่องราวทั้งหมดนะคะ ด้วยความที่เราไม่สบายใจ และคิดว่าที่ป้าแกมาปรากฏตัวให้เราเห็น ให้เรารับรู้สิ่งต่างๆนั้น แกน่าจะมาขอส่วนบุญนั่นแหละ เพราะว่าเราก็อยู่ใกล้ๆบ้านของแก เราพ่อกับแม่ก็เลยทำบุญไปให้คุณป้าแกค่ะ และหลังจากนั้นก็ไม่เคยพบเห็นวิญญาณของคุณป้าแกอีกเลย แต่เราก็ยังคงอยู่ที่บ้านหลังนั้น ยังคงใช้ชีวิตอยู่ปกติค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังแล้วชอบหรือถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมไปกด Subscribe และอย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ค่ำคืนนี้หากใครที่มีประสบการณ์หลอนๆนะคะ ก็สามารถส่งเรื่องของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่แฟนเพจ เรื่องเล่าหลอนๆค่ะ คืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ